เอาเลยครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในเกม ARK Survival นะครับในโหมดเล่นเป็นไดโนเสาร์หรือว่า Play As Dino นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนแบบเฝ้ารอกันมาเนิ่นนานนะครับวันที่ผมจะได้มาเล่นเป็น Warchief of the ARK โอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มไปเก็บเลเวลกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่า stat ของมันกันก่อนเลยดีกว่านะครับเลือดมาเดิมๆอยู่ที่108,400,000นะครับ12,200ครับผม damage อยู่ที่840แต่ว่า840นั้นจะแรงขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะครับ stamina อยู่ที่ 92,164,184 โอ้โหทุกๆอย่างมาแบบอลังการงานสร้างมากๆนะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็พร้อมจะละว่าเลยครับให้ขวางตายจัดโอ้โหกระจุยกระจายมา เหมือนจะมีตัวอะไรมาสะกิดเรานิดนึงไม่ใช่ปัญหามังกรจะเอาเหรอโอ้โห รู้สึกอำนาจอยู่ในมือ เดินช้านิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ผมว่าผมต้องการ speed นะครับในการไล่ไถไดโนเสาร์นะครับให้สูญพันธุ์แบบไวที่สุด speed ไปที่182ลุยต่อเลยด้านหน้ากลับไปหนึ่งทีตายยกแก๊ง มาด้านนี้ต่อเลย legendary ฉลามใช่ไหมเจอพลังไฟไปจัดการตาย อุ้ยท่านี่แบบ เป็นอะไรที่ทรงพลังกันแบบสุดๆนะครับผม ด้านนู้นต่อเลย ไทแทโนสลัดใช่ไหมเจอพี่หน่อยพี่เต่าตายไปก่อน เรียบ บอกได้เลยว่าการพ่นไฟแต่ละครั้งนี่ตายกันละในระนาดนี่ไทแทโนสลัดไม่ตายเหรอสามเข้ามาเข้ามา จัดไป สู้เหรอสู้เหรอ ผมว่ากัดธรรมดานี่จะตายไวกว่านะครับถ้าพ่นไฟครับผม แต่ว่าถ้าพ่นไฟนี่ damage มันจะกว้างกว่านิดนึง ตอนนี้รู้สึกว่าจะเดินผ่านนะครับแล้วก้อนหินไม่แตกแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าความโหดเรามีนี่กระจายไป ลอยคายหมดเลย โอ้โหเป็นความรู้สึกแบบ ไม่เคยรู้สึกมันเท่านี้มาก่อนเลยครับ เอฟเฟกต์มันอลังการเหลือเกิน จับตอนนี้ต่อ ตาย ตายทุกตัวแน่นอน ทีนี้ผมว่าเราอัด damage ไปอีกดีกว่านะครับ แชมเปี้ยนซาโก้อยากจะกัดก็กัดไปเลยไม่ใช่ปัญหาน้อง แทบไม่สะทกสะท้านกันเลยทีเดียว ทีนี้ตาพี่บ้างน้อง จัดไปตาย สบายสบาย วิ่งฝ่าป่านี่ไปเลยดีกว่ามั้ง อันนี้ก็คือมุมกล้องด้านหน้านะครับ ไม่มีใครหยุดผมอยู่แล้ว ลองพลังไฟตรงนี้ดูดิมีใครตายไหมตายแค่ตัวเดียวเองเหรอ มังกรด้านนี้ต่อเลย กระจุยกระจายกันไปเฮ้ย damage โดนจากอะไรวะเนี่ยโคตรแรง แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะไปโดนกับพวกตะขาบแน่นอนเลยครับมันสะท้อน damage กลับมาครับผม ไหลคาไป วอชีฟตัวนี้จะเป็นวอชีฟจาก Mythic นะครับผม คนละตัวจากเอนดูนากิแต่ว่าความโหดนี่บอกได้เลยว่าสะใจกว่าครับ พลังโจมตีมันแบบอลังการมากไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ทุกๆอย่าง perfect ลุยต่อเลย ไปไถไป มีรอยนิดนึงไม่ใช่ปัญหาตกพื้นจะเสียเลือดหรือเปล่าเสียเลือดอยู่ พอเสียตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นการลอยนะครับเสียเลือดเยอะมาก แต่ว่าไม่เป็นไร ผมว่าตอนนี้ไม่แน่เราอาจจะเลเวลใกล้ตันแล้วก็ได้ครับ ตามนี้ต่อเลยกระจุยไป ดนตรีประกอบนี่ก็ช่างมันเหลือเกิน ดนตรีตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นจากเกม Final Fantasy นะครับภาคที่ 7 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นดนตรีที่มากับตัว Warchief ตัวนี้อยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับผมครับผมจัดไปเพื่อนตาย ไล่ฆ่าไปไล่ฆ่าไป ยิ่งดนตรีมันเท่าไหร่เรายิ่งเล่นมันเท่านั้น อย่าติดอย่าติดไปต่อโอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาอัพนะครับค่าพลังกันให้สุดกันไปเลยดีกว่านะครับผม เลือดเดิมๆที่ได้มา108ล้านนี่ผมว่าอัดไปรัวๆเลยดีกว่าจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อัดไปเยอะๆหน่อยเลือดตอนนี้น่าจะไปที่ 2,645 ล้าน 250,000 หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเลือดไปเยอะมากครับผมเท่าไหร่เนี่ยเลือดของเราตอนนี้เนี่ยไปที่ 26,452 ล้าน 572,160 ครับที่เหลือก็ damage ไปเลยดีกว่าใครมาวุ่นวายจัดไปตาย ตอนนี้เราเข้าสู่โหมดความโหดแล้วไม่มีใครหยุดเราอยู่ ที่เหลือ damage ไปเลย speed ผมว่าที่200ดีกว่า speed ตอนนี้ไป205นะครับผม อัด damage ให้สุด เดี๋ยวจะได้ทดสอบ dummy ทีเดียวเลย ตอนนี้เลเวลเราก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อัดไปอัดไป damage ตอนนี้มาตันอยู่ที่ 271,591 นะครับเอาละครับผมทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage อันมหาศาลนะครับของวอชีฟกันแล้วนะครับการกัดธรรมดาอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่303ล้านนะครับ 261,792 ส่วนการคลิกขวานี่โอ้โหมหาศาล ท่านี้ผมว่าแรงแน่นอน มันขึ้นมาแบบโอ้โหเป็น combo เลยครับครั้งละ64ล้านนะครับผม รับรองว่าโหดแน่นอนไปทีนี้ก็ไล่อาละวาดกันเลยดีกว่าไปล้างบางก่ออากันจัดไปตายกระจุยกระจายกันแน่นอน ไล่หวดไล่ฆ่าให้หมด บอกได้เลยว่าวันนี้เละครับ เละแน่นอนเทเลเบิร์ดจะเอาใครจะเอาบอกมาจัดให้ได้โอ้โห อำนาจที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับสบายๆ ไม่มีใครหยุดเราอยู่ ใครอยากจะให้ผมถล่มบ้านไหนนี่สบายๆนะครับบ้านมิยาบิยังได้เลยรอบนี้ สบายๆอยู่แล้ว ไอ้กงไอ้ก๊อตนี่บอกได้เลยตายแน่นอน ไม่มีโอกาสที่จะสู้เราได้เลย จัดทางนี้ต่อ ปีปงปีปลาหรือเปล่าโอ้โหปลาน้อยวันนี้แต่ก็ตายหลายตัวอยู่ตรงนี้ต่อเลยกระจุยกระจาย เดี๋ยวจะลองมาเซิร์ฟเบาๆที่บ้านมิยาบิดูดิ ว่าจะมีตัวอะไรนะครับสามารถสู้เราได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าจะมีหรอกจัดการไปตายจากจุดตรงนี้ทางด้านหน้าก็ถึงบ้านมิยาบิแล้วนะครับผมแต่ว่าการทำร้ายไดโนเสาร์ในบ้านมิยาบิผมว่าเป็นความรู้สึกแบบรุนแรงเกินไปมันเสียใจนะครับไม่เอาดีกว่า เราฆ่าไดโนเสาร์ทั่วไปนี่แหละจัดไปล้างบาง redwood กันเลยวันนี้ บัตรมาเธอร์ tame บัตรมาเธอร์ใครน่าจะเป็นบัตรมาเธอร์มิยาบิเอ้ยกระจุยกระจายไปขึ้นด้านบนตรงนี้ต่อเลยกัดแหลกกัดเรียบพยาขวางขวางตาย ฆ่าไม่หมดทุกตัวตรงนี้ต่อหนึ่งดอกตายกระจุยกระจายมีเอเปกหมีด้วยนะครับพี่นกจะเอาเรียบร้อยโอ้โห โคตรมันอะตัวนี้บอกได้เลยว่าเล่นโคตรมันครับกัดไปกัดแหลก ไม่เลี้ยงสักตัวหนึ่งลุยกันต่อเลย อย่าปล่อยให้จังหวะมันหยุดความมันมาแล้วเอ้ยจับไป ตาย ฆ่ามันให้หมด ตอนนี้ทุกๆอย่างโอเคแล้วนะครับ damage level สุดๆไปแล้ว รู้สึกว่าจะเจอข้อเสียอยู่ก็คือว่าค่าหิวนะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆเลย เราจะไปที่ต้องใช้การ remote use นะครับเพื่อรีค่าอาหารนะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าความโหดมันนี่บอกได้เลยว่าสุดๆมากมาย กระจุยกระจายกันไป ลุยต่อกัดไปกัดไปโดนไม่โดนไม่รู้ใส่อารมณ์ใส่ feeling ไว้ก่อน ไปคายหมด คนพลังไฟโอ้โห สุดยอดมาก เป็นตัวที่เล่นมันที่สุดแล้วตั้งแต่เคยเล่นเกม ARK มา อาจจะมีการแสบตานิดนึงครับสำหรับเอฟเฟกต์ กัดไปกัดไปตอนนี้ต่ออย่าทะเลาะกันเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้น้อง ใครมีปัญหาบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง แต่ว่าเวลากระโดดนี่เราต้องลงมาก่อนนะครับไม่งั้นจะเสียเลือดเยอะมาก ใครมากัดตีนใครมากัดตีนตายไป ไล่กัดไปไล่กัดไป ตรงนี้ต่อ เอ้ยกระจุยกระจาย โคตรมันครับผม ไล่กัดไล่กัดไป คาโน่อะไรเอเปสคาโน่กระจุยไป มาด้านนี้ต่อ แต่อาจจะกินสเปคเครื่องนิดนึงครับผมสำหรับใครที่เครื่องไม่แรงจริงอาจจะไม่ไหว แต่เครื่องของผมนี่โอเคครับทำมาเต็มสูบเพื่อ ARK โดยเฉพาะ เดินหน้าไล่กัดกันเลยเฮ้ยพลังไฟจากตัวอะไร มันคือพลังไฟจากตัวอะไรไม่รู้ครับแต่ผมหาไม่เจอเอ้ยคาโน่จะเอา แม่ตัวเล็กตัวน้อยก็แบบกล้าสู้เราอยู่เนี่ยผม เดินหน้าลุยต่อเดินหน้าลุยต่อ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับบ้านหลังเล็กของผมดูดีกว่าที่อยู่ชายเลนะครับ ว่าจะพังไหม เพราะว่าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่โหดใช้ได้เลย แต่ทุกๆอย่างนะครับในเซิร์ฟนี้ผมทำการ save ไว้หมดแล้วครับผมไม่ต้องห่วง ว่าอะไรมันจะหายสบายๆชิวๆลองถล่มบ้านหลังนี้ดู พลังไฟไปเอ้ยโอ้โหกระจุยกระจายครับเอฟเฟกต์มีค้างมานิดนึงครับผม หลังจากที่ค้างก็บ้านหายไปครึ่งหลังครับกัดต่อ
โอเคครับ
กัดไปบ้านกระจุยกระจายครับตอนนี้ เรียบร้อย เวลาบ้านแตกนี่มันจะมีอาการแบบโหลดแมปค้างนิดนึง พวกไดโนเสาร์พวกนี้ก็ปล่อยไปถ้าผมพ่นพลังไฟนี่บอกได้เลยว่าตายเนี่ยตายหมดแน่นอน อันนั้นเป็นเสียงของไททันก็อต ผมคิดว่าเราน่าจะลุยกันมามากพอแล้วเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับ T-Rex เลเวล10ล้านนะครับจำนวน50ตัวโอ้ยกัดทีเดียวกระจุยกระจายกันไป โอ้โหเป็นภาพที่แบบไม่อยากจะเชื่อกันเลยตายตายไหมไอ้พวกที่อยู่ในดินนี้รู้สึกว่าจะตายยากเหลือเกินโอเคครับแมตช์แรกไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเคลียร์ไวขนาดนี้นะครับผม T-Rex เลเวล10ล้านจำนวน50ตัวตายภายในพริบตาเลยนะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่2นะครับอัลฟาเล็กเลเวล100ล้านนะครับจำนวน1ตัวนะครับผมว่าเลเวล1ล้านมันกระจอกเกินไปต้องเล่นเลเวล100ล้านกันเลยทีเดียวมา เลือดของมันนี่บอกได้เลยว่ามหาศาลนะครับ ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก 10,000 หรือว่า100,000 ล้านนะครับสำหรับเลือดของอัลฟาเล็กตัวนี้ครับผม ผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันกระจุยกระจายไหมเพื่อนโอ้โหอึดใช้ได้นี่หว่า ดูเหมือนว่าการกัดลงไปนี่ไม่ทำให้อัลฟาเล็กตัวนี้สะทกสะท้านเลยนะครับผม เลือดยังไม่ออกเลยเนี่ยกัดไปกัดไป เราต้องอาศัยความขยันในการกัดกันหน่อยเจอพลังไฟไปจัดโอ้โหยังทนได้ยังทนได้อยู่ซ้ำลูกที่2ลูกที่3 damage ของพลังไฟนี่อยู่ลูกหนึ่งก็ประมาณ62ล้านนะครับผมและการโจมตีแต่ละครั้งนี้บอกได้เลยว่าโคตรจะ combo เหมือนมันจะไม่มีเลือดออกเลยนะเนี่ยโอ้โหอึดจริงครับ แล้วก็พลังโจมตีของมันทำให้เลือดเราตอนนี้เสียมาประมาณสัก 20% แล้วครับผม กัดไปกัดไป ผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่แต่อาจจะนานนิดนึง รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มจะมีเลือดออกมานิดนึงแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าผมตาฝาดหรือเปล่า กระหน่ำเข้าไป เจอไปขนาดนี้ก็ยังยืนอยู่ได้ครับไม่น่าเชื่อเลยครับผม กระหน่ำต่อกระหน่ำต่อโอเคชัดเจนแล้วครับเห็นเลือดที่หลังแล้วกัดไปกัดไปตายไหม กูยังไม่ตาย เลเวล100ล้านนี่โอ้โห เลือดเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย กลับไปกลับไปตายดิตายดิยังไม่ตายเหรอ ซ้ำพลังไฟไปอีกสักหนึ่งดอกโอ้โห ยังยืนอยู่ได้เหรอกระหน่ำไปกระหน่ำไปรัวๆถ้ามันยังทนอยู่ได้ก็กัดไปเรียบร้อยครับผมอัลฟาเล็กเลเวล100ล้านกว่าจะตายนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับทีนี้ก็เราไปจัดแบบศึกแบบโหดๆกันเลยดีกว่าเอาละครับและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับระหว่างวอลชีฟกับไททันก็อตนะครับมาดูกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับเปิดฉากลุยก่อนเลยอุ้ย ทีเดียวตาย โอ้ไททันก็อตแต่ว่าเลเวลมันแค่500ครับมันไม่สามารถที่จะเสกเลเวลเยอะได้ครับ แต่ว่าทีเดียวตายอ่ะคิดดูดิ หลายๆคนก็น่าจะเห็นเลือดกันแล้วครับว่าเลือดมันไม่ต่ำกว่าหลักล้านแน่นอนครับผม โอ้ทีเดียวอยู่ไม่มีโอกาสจะได้สู้เลยงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับเป็นศึกระหว่าง Warchief of the Ark นะครับของไอดูนากิกับของบิสติกนะครับผมมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับโอเคครับผมแมตช์เริ่มได้ครับจัดไปเข้ามาเลยเดินหน้าเข้ามากัดรัวกัดรัวได้กันได้กันได้เลยมา Come on come on เข้ามาเลยจัดไปจัดไป โอ้โหเดี๋ยวใช้ได้นี่ว่า เรียบร้อยครับผม ผู้ชนะก็คือวอชีฟครับของมิสติกครับ สุดยอดมากมาย5ตัวก็เอาเราไม่ลงครับผมวันนี้โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ